สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lula Channel นะคะ สำหรับคลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาชม ต้นพลูฉีก พลูแฉก หรือมอนสเตอร่านั่นเองนะคะ จัดอยู่ในตระกูลไม้เลื้อยนะคะ ลำต้นเป็นข้อสั้น ใบเป็นใบเดี่ยวรูปหัวใจปลายแหลมค่ะ โคนเว้ารูปหัวใจแผ่นใบหนาคล้ายแผ่นหนังนะคะ เมื่อยังเล็กเนี่ย ใบหยักเว้าเป็นแฉก และไม่มีช่องระหว่างเส้นใบ แต่เมื่อโตเต็มที่นะคะ ใบก็จะเปลี่ยนรูป แล้วก็จะมีช่อง ก้านใบทรงกระบอก ดอกจะออกเป็นช่อนะคะที่ซอกใบค่ะ อชอบดินร่วนซุยนะคะ ระบายน้ำได้ดี ชอบแดดรำไร ต้องการน้ำมาก นิยมปลูกเป็นไม้เลื้อยขึ้นหลัก ปลูกลงกระถางก็ได้นะคะ หรือในอาคาร ปลูกเป็นไม้ตัดใบแล้วก็ยังมีประสิทธิภาพในการฟอกอากาศอีกด้วยค่ะ ขยายพันธุ์ด้วยวิธีการปักชำนะคะ เลี้ยงง่ายแล้วก็โตเร็วค่ะ แล้วก็ยังถูกจัดให้เป็นราชินีแห่งใบไม้ในร่มด้วยนะคะ มองดูแล้วก็สวยงามสมกับเป็นราชินีแห่งใบไม้ในร่มเลยทีเดียวค่ะเพื่อนๆ ขอเชิญเพื่อนๆรับชมพลูแฉก พลูฉีก หรือมอนสเตอร่า ราชินีแห่งใบไม้ในร่มกันได้แล้วค่ะ ค่ะ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันตลอดไปด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ ฝากข้อความไว้ใต้คลิป แล้วจะกลับไปเยี่ยมอย่างแน่นอนค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ